ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทางช่อง YouTube แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทางช่อง Facebook Fanpage ด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องผักหวานใบใหญ่ใบเล็กนะคะ ว่า มันเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ไปติดตามรับชมกันเลยนะคะที่มาพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่ามีคนสงสัยนะคะ
ค่ะที่
ว่ามันผักหวานทำไม ใบเล็กใบใหญ่นะคะ ใบลีใบมนเลยเกิดจากสายพันธุ์
หนึ่งนะคะก็
2ก็คือขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้นนะคะ เนี่ยเป็นพันธุ์ใบใหญ่ แต่ทำไมใบมันถึงเป็นแบบนี้ ผักหวานบางต้นก็คือจะ ไม่ถอดใบแท้นะคะเรียกไม่รู้จะเรียกไงก็คือต้องเรียกว่าใบแท้เพราะว่าปกติโดยทั่วไปต้นผักหวาน มันจะเป็นใบแบบนี้ประมาณนี้ค่ะ ต่อให้เป็นใบใหญ่ก็ตามนะคะคือ ใบเลี้ยงต้นเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้โดยส่วนใหญ่ก็จะมีบ้างที่ถอดใบแท้ออกมานะคะเนี่ยนี่คือใบแท้ ลักษณะของใบแท้กับใบเลี้ยงต้น นี่นะคะ จะเห็นได้ว่าใบเขามีขนาดที่แตกต่างกันนี่ในกิ่งเดียวกันนะคะเนี่ย นี่คือพันธุ์ใบใหญ่ ถึงจะเป็นพันธุ์ใบใหญ่แต่ในบางต้นคือเขาจะไม่ออกใบแท้ออกมาเนาะ ก็คือใครที่ได้ไปเอ๊ะทำไมของเราถึงใบเล็ก บางทีมันอาจจะไม่ออกไม่ ใบแท้มันไม่ออกมันเกิดจากความสมบูรณ์ของต้นแล้วก็ถ้าเกิดเขาเกิดกิ่งใหม่เป็นกิ่งขาวแบบเนี้ย ใบแท้อาจจะถอดมาบ้างนะคะเนี่ยในกิ่งขาวนะคะ นี่คือกิ่งปีที่แล้ว ก็คือถอดใบแท้ออกมา ใบใหญ่แบบนี้ นี่นะคะก็ต้นเดียวกัน ที่จะถ่ายเมื่อตะกี้นี้เนาะ นี่ค่ะ อันนี้มันอยู่ในกิ่งตอนมันเป็นกิ่งใหม่ที่มันขึ้นมาใหม่ มันก็เลยมีใบแท้ออกมานะคะนี่ ก็คือ เป็นใบใหญ่ เกือบทั้งกิ่งเลยแต่ ก็ เนี่ย มันเป็นใบที่เป็นใบเลี้ยงมันปกติ มันก็เป็นใบเล็กแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็คือเขาจะไม่ออกเป็นใบใหญ่ทั้งต้น ทุกใบนะคะ บางคนก็เข้าใจว่า ผักหวานพันธุ์ใบใหญ่ยอดเหลือง ต้องเป็นใบใหญ่ทั้งต้นแบบนี้นะคะคือมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู ในหลายๆต้นนะคะเป็นพันธุ์ใบใหญ่ยอดเหลืองนะคะนี่เห็นทั้งต้นไหมคะว่า
อันนี้ก็
มันไม่มีใบใหญ่สักต้นเลยไม่มีใบใหญ่สักใบเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นต้นใหญ่ไปแล้วก็คือ ส่วนน้อยนะคะ ที่เขาจะออกใบแท้ใบใหญ่ออกมาอย่างนี้นะคะ ก็คือจะมีบ้างแต่ในต้นหนึ่งนี่ก็คือ จะค่อนข้างหายาก ถ้าเป็นต้นสัก อายุไม่เยอะก็อาจจะออกมาให้เห็นบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ใบใหญ่ยอดเหลือง แต่ไม่มีใบแท้ออกมาเลยนะคะเนี่ยทั้งต้นก็คือ ใบใหญ่ไม่เท่าฝ่ามือเลยด้วยซ้ำนี่นะคะ เนี่ย ที่หลายคนถามว่าเอ๊ะ ทำไมปลูกไปแล้วทำไมใบไม่ใหญ่ก็เกิดจากสาเหตุนี้แหละค่ะ ก็คือเขาไม่ถอดใบแท้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของต้นด้วย มาดูต้นนี้นะคะ ใบเล็กกระจิ๋วเดียว นี่ไม่ถึงประมาณ2 นิ้วได้ นี่นะคะ ประมาณ2 นิ้ว แล้วทีนี้ก็ มาดูใบแท้ นี่มันจะออกในกิ่งขาวๆที่เกิด ที่แตกใหม่เมื่อปีที่แล้วนี่ค่ะ นี่ ก็เป็นใบใหญ่ นี่นะคะ ในต้นเดียวกันนะคะเนี่ย ถ้าเป็นต้นใบเล็กจริงๆลักษณะของใบเล็กจริงๆก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย ประมาณนิ้วชี้หรือนิ้วกลางอันนี้เป็นพันธุ์ใบเล็กจริงๆค่ะ อันนี้คือเป็นพันธุ์ใบเล็กยอดเขาก็จะเล็กด้วยค่ะอันนี้ ยอดเขาก็จะเล็กๆรีบๆจะเป็นพันธุ์ใบเล็กจริงๆมีอยู่จริงค่ะ ใบเล็กใบใหญ่เนี่ยมีอยู่จริง นี่ค่ะก็ดูเลยค่ะทั้งสวน ก็จะเป็นแบบนี้ ไม่มีใบที่แบบใหญ่ เท่าฝ่ามือแบบนี้ แต่อันนี้เป็นพันธุ์ใบใหญ่ยอดเหลืองหมดนะคะก็คือเขาไม่ถอดใบแท้ค่ะ เนี่ย ไม่เท่าฝ่ามือด้วยซ้ำใบเลี้ยงต้น ก็จะมี โผล่มาบ้างแต่ ก็ไม่ค่อยที่จะถอดใบ เนี่ยค่ะ อันนี้จะ ค่อนข้างใบใหญ่อยู่แต่ก็ นี่ถอดใบอยู่ข้างบนค่ะ นี่อยู่ข้างบน นี่นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์การดูแล ด้วยนะคะว่ามันจะถอดใบหรือมันจะไม่ถอดใบอย่างเงี้ย ค่ะก็เท่าที่จะปลูกมาจะก็สังเกตได้ว่า มันไม่ได้ ออกเป็นใบใหญ่เสมอไปนะคะถ้าเราปลูกผักหวานนะคะ ก็คือบางคนจะเข้าใจว่าเอาไปปลูกต้องเป็นพันธุ์ใบมันต้องใหญ่ทั้งต้น ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ มันจะถอดใบแท้มันแค่ไม่กี่ใบค่ะ แล้วก็ถอดในบางปีเท่านั้นนะคะในบางช่วงเท่านั้นนะคะจะไม่ได้เห็นว่ามันมีใบใหญ่อยู่ตลอดนะคะ สำหรับคนที่สงสัยนะคะ ว่าปลูกไปแล้วเอ๊ะทำไมของฉันไม่มีเห็นมีใบใหญ่มันเป็นพันธุ์อะไรกันแน่นะคะ ค่ะ ก็ สรุปได้แบบนี้นะคะ จากประสบการณ์ของตัวเองที่ปลูกมานะคะ ค่ะจบคลิปนี้แล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ทางช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ